มิสกิ นี่แก ในเวลานั้น สิ่งที่ทาคิรุเห็น ก็คือ
อากิรุฉัน แพ้ผู้หญิงไปแล้วล่ะ
โป๊เสื้อเชิ้ตนางเอกสุดแกร่งที่สลับร่างจากชายเป็นหญิง ตอนที่2 Japan Style เฮ้ยแต่เมื่อวานแกยัง
เฮ้ย อิจิมอน เกิดอะไรขึ้นกับซึซึโระงั้นเหรอ
เฮ้อ
ทำอย่างงี้ยิ่งอยากรู้ เปิดสิเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นฟะ
ไม่เด็ดขาดที่นี่เป็นหอพักชายตัวผู้แม่งเพียบเลย ถ้าเกิดพวกมันรู้แล้วก็ มิสกิชิโร่น่ะ แค่ฉี่รดที่นอนจนเปียกไปหมดเท่านั้นเอง
ใช่อย่างนั้นสักไหนกันเล่า อ่าทุกคน พอดีฝันร้ายนิดหน่อยน่ะก็เลยตกเตียงแค่นั้นเอง แหมไอเราก็แหกปากมาว่าจะได้ ตกใจสินะ
อะไรวะเซ็งเว้ย
ขอโทษจริงๆนะ
เลิกเว้ย เลิกเลิก
เอ๊ะ
ฮะเฮ้ยไหนๆขอถามอะไรหน่อยได้ปะ ถามจริงตอบตรงนะแกที่จริงแล้วเป็นอะไร ว้า
ทำไมเนี่ยอยู่ดีก็จะสิ พูดผิดหรือไง
ว้ายอย่าสิสู้ขยับตัวสิว้าย ไม่งั้นทุกอย่าง
โทษนะเป็นไงบ้างนะนั่น
นี่มันยังไงกันแน่ แกใช่มิสกิตัวจริงแน่เหรอ
เอ๊ะ
หน้าแม่งก็โคตรเหมือนกันซะด้วย เสียงกับส่วนสูงก็เท่ากันอีก ถึงจะมีบ้างที่โดนเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิง แต่เจ้านั่นเป็นผู้ชายแท้แน่นอน เรื่องนี้เท่านั้นที่ไม่ผิดแน่นอน เมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนะ
นี่ฉันมัน น่าสงสัยถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ขอร้องล่ะก็จะผิดแล้วตั้งแต่ตื่นมาการแบบนี้ไปแล้วอะ เชื่อหน่อยนะอากิรุ
ต่อพูดอย่างนี้ก็เธอ เออเข้าใจแล้ว ถ้าแกพูดอย่างนั้นก็ตามนั้นแหละนะ ก็เมื่อวานนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย ไม่เชื่อก็แย่แล้วล่ะ
โล่งอกไปที ฉันรู้ว่า ถ้าเป็นทาเครุยังไงต้องเข้าใจกันแน่ๆก็เป็นเพื่อนกันดีนะ
เออน่า ชิบหายเอ้ย ถึงยังไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นไงมาไง ก็ต้องยุบหนอพองหนอเหรอวะ นี่ไม่สกินะเว้ย หน้าอกละเอาไง
ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนี่ต้องใจก็ได้มั้ง
นั่นสินะ โนบาระ เฮ้อ ว่าแต่ใจเย็นก่อนสิเว้ยสภาพแบบนี้ยังมีกระจิตกระใจเรียนอีกเหรอจำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นด้วยหรือไง
แต่จะให้ไม่ทำอะไรเลย ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีอ่ะ อย่างน้อยก็ขอให้ไปโรงเรียนได้สักหน่อยเถอะนะ
อย่าเลยว่าเริ่มจากไปโรงพยาบาลก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ขอให้ไปโรงพยาบาลแล้วจะพิสูจน์ยังไงล่ะ เรื่องฉันเป็นผู้ชายน่ะ
ก็อย่างพวกรูปถ่ายทะเบียนบ้านอะไรงี้อ่ะ
ฉันน่าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิงอยู่เรื่อยมาเลยนะ แล้วแต่ว่าวิธีไหนก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่จะเปลี่ยนเพศได้มันของจริงขนาดนี้ดูถูกไหม แถมจู่ๆเปลี่ยนร่างมาเป็นผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไง ก็ยังไม่รู้เลย แต่ที่แน่ๆสงสัยว่าสาเหตุมันต้องมาจากเมื่อวานนี้แหงถ้าไม่หาสาเหตุให้เจอแล้วก็
นี่มิตสึโระคุงน่ะ ระยะหลังมานี่ดูน่ารักขึ้นเรื่อยๆทุกทีนะ ว่าไหม
ใช่เลย ถึงก่อนหน้านี้จะให้ความรู้สึกแบบเจ้าชายเจ้าชายก็เถอะนะ
อะไรกันวันนี้เรามาแบบสวยป่านางฟ้านางสวรรค์แล้วเชียวนะ อุตส่าห์มั่นใจว่าสวยพอกันแบบนี้เล่นเอาหดหมดเลยแฮะ
เอ๋
หรือว่ามันจะแย่อย่างที่คิดนะ แต่หน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายขนาดนั้น คิดว่า คงไม่เป็นไรมั้ง เฮ้ย ฟูจิวาระซัง ถ้ารู้ว่าการเป็นผู้หญิงแบบนี้ซะแล้ว จะโดนหยามกันหรือเปล่านะ ตกลงชายหรือผู้หญิง อ๋อเนี่ยสักอย่างสิ ไม่หรอกมั้งไม่มีทาง นั่นฟูจิซังนะน่าจะพูดในฟีลแบบนี้อ่อนโยนมากกว่า เอ๊ะกลายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอดีใจจัง ถ้างั้น สามารถใกล้ชิดกับซึกิโร่คุงได้มากกว่านี้แล้วสินะ พวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปกันเถอะนะ ไม่เอาเว้ย
โอ้ยมิซึกิ หาวิธีที่จะกลับเป็นร่างเดิมงั้นสินะ แล้วจะทำยังไงล่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ที่แย่จริงๆก็คือ เรื่องที่กลายเป็นผู้หญิงน่ะ แล้วเกิดความแปลกขึ้นมามากกว่า เอ้ยขนาดไม่มีอะไรก็ยุ่งจะตายโหงอยู่แล้วนะเฟ้ย ถ้ามันรู้เข้าแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟูจิวาระซัง ไม่รู้ไม่ได้เด็ดขาด
ก็คิดดูแล้วเมื่อวานก็ยังปกติดี
ก่อนนอนก็ยังไม่มีอะไรด้วย ที่แปลกก็คือ แค่ฝันที่เห็น เอ๊ะ
เยอะเป็นอะไรไปอ่ะ
ห้องน้ำ
อะไรของมันฟะ ไว้ฮะ งั้นเดี๋ยวพักเที่ยงค่อยเจอกันใหม่นะ
เออ ทำไงดีล่ะ
เอาเว้ยหม่ำข้าวหม่ำข้าว เฮ้ยแกไม่กินหรือไง
ทากิรุ มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยนะ
อะไรฟะ เอ้า มีอะไรพูดมา อ่า แต่ถ้าจะคุยเรื่องให้เลี้ยงข้าวนะ
เรื่องฉี่เนี่ย ผู้หญิงเขาทำยังไงกันเหรอ โทษทีที่ต้องมารบกวนกินข้าวเที่ยงของนาย แต่ฉันจะอั้นไว้ไม่อยู่แล้วนะ
อย่ามาถามตูสิว่า ปล่อยแม่งตามปกติเลยเซ่ปกติอะ
ไม่รู้นี่นะว่าจะเข้าห้องน้ำไหนดีอะยิ่งคิดก็ยิ่งไม่รู้ทำไงแล้วด้วย
เฮ้ย
ฮะ วิธีถ่ายปัสสาวะของผู้หญิง
ห้องพยาบาล
มีแนวโน้มจะไปในทางเสื่อมแบบนี้ เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจภายหลังเอานะ
ไม่ใช่เฟย เออใช่ คืองี้อยู่ดีๆก็เกิดคำถามคาใจระหว่างที่กำลังค้นหาความเป็นมาของห้องน้ำอ่ะนะจริงนะพวก
เอ๊ะเอ๊ะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ครับผม
รู้สึกว่าเรื่องนี้มันวิชาการสุดยอดก็เลยสนใจนะครับ พวกเราแค่สนใจใครรู้ก็แค่เท่านั้นน่ะ
ฮะ แล้วทำไมต้องมาถามฉันด้วยล่ะ
เอาความกรุณาด้วยครับ ปัญหานี้ถ้าไม่รับการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ ผมอาจจะถึงตายก็ได้นะครับ เพราะงั้น
เอาเหอะ จะเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หรอ นั่งค่อมลงไปซะ ก็แค่นั้นเอง
ตั้งคอมงั้นเหรอ
นั่งคอมงั้นเหรอ ไม่นึกว่าจะ hardcore ขนาดนี้เลยว่ะสังคมแม่งทำดูช็อกได้เลยนะเนี่ย
เอาล่ะ แล้วนี่มองอะไรของนายน่ะ
เอ๊ะ เออแบบว่าเป็นห่วงโคตรเลยนะว่าจะไปได้สวยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้น่ะ
ทาคิรุเนี่ยจริงจังนะ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันทำเองคนเดียวได้ กางเกงกับกางเกงในด้วย ไม่ถอดให้หมดไม่ได้สินะ แล้วก็ ทำไมมันถึงเป็นภาพที่น่าอายไปได้ขนาดนี้เนี่ย ผู้หญิงเขาทำแบบนี้เป็นประจำงั้นเหรอ น่าอายน่าขายขี้หน้าที่สุดเลย
โอ้ยจะเล็ดแล้วจะเล็ดแล้วอุ้ย
ตอนนี้ห้ามเข้า
เอ๊ะ ผู้หญิงหรือว่า
ขอโทษนะเบสบอลคุงไปละ
เอ๊ะ อ้าว ผู้ชายเหรอ ว่าแต่ตู้อยู่ชมรมฟุตบอลตอนไหนฟะเนี่ย
แล้วต่อไปฉันจะเป็นยังไงกันนะ เป็นประสบการณ์สุดยอดจริงๆหรือว่าแม้แต่ฟูจิวะซังเองก็ แต่ยังทุกวันอีก เอ้ยอย่าดูนะ อ้า เออ สุสีโลกคุง เห็นเรียกตั้งหลายครั้งแล้วไม่รู้สึกตัวน่ะ ก็เลย ขอประทานโทษด้วยครับทั้งสองเรื่องเลย เอ๊ะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ขอโทษด้วยนะดูเหมือนว่างานกรรมการของห้องยังเหลืออยู่เลย อยู่ต่อหลังเลิกเรียนได้ไหม ไหวไหม อ๋อ ฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เอ๊ะ แมลงวันล่ะ
วี
เอ้ย อ้าวสุสุชิโร่คุง นี่หรือว่า
รสสัมผัสที่บ่งบอกได้ว่าเป็นหญิง
พวกนั้นพูดถึงส้วมญี่ปุ่นหรือส้วมฝรั่งกันนะ